มาดูการขึ้นรถไฟ ที่ฉางซาเหมือน ขึ้นเครื่องบินเลยครับ ที่ตรวจข้างหน้านี่คือ สัมภาระ แต่ก่อนเข้าต้องตรวจบัตรประชาชนก่อนนะครับนี่เรากำลังจะขึ้น ไปขึ้นรถไฟครับ สถานีใหญ่ครับ นี่ครับ สถานีใหญ่มากฉางซา นี่ถ้าพูดภาษาจีนไม่ได้ก็จบเลยครับเนี่ย นี่พอดีมี หลานสาวคนสวยพามา นี่ขนาดเป็นเมืองเล็กๆนะครับ เมืองระดับรองครับเมืองระดับรอง ไม่ใช่เมืองหลัก คนยังเยอะขนาดนี้ทางขึ้นครับของเรา เอ สิบสอง นี่ เอ สิบสอง ครับ นี่ครับ จะขึ้นรถไฟแล้ว ทางลงรถไฟครับ ชานชาลาครับ ชานชาลาที่สิบสองโอ้รถไฟความเร็วสูงสวยๆยาวๆทั้งนั้น โอ้โห นี่ขนาดเมืองรองนะครับเนี่ย ใหญ่ไหมครับโอ้โห สถานีรถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูงมากๆครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูบนรถไฟกันต่อ มาแล้วครับรถไฟผมสวยดีไหมครับว้ายาว แปดโมงห้าสิบสี่ แปดโมงห้าสิบสี่ปุ๊บออกทันที ที่นี่นะครับแอปเรียกรถก็มี แอป เอ บี เอ็น บี ก็มี แอปอะไรสารพัดมีหมดเลยครับ แต่ว่า รัฐบาลเป็นคนทำครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ต่างชาติมาหากินในบ้านเรา เหมือนที่ประเทศไทยครับ แต่ว่าถ้าทำรัฐบาลโดยตรงก็น่าเกลียดก็เป็นบริษัทของรัฐบาลนั่นเอง แม้แต่บริษัทก่อสร้าง นะ Railway Authority ของเขาเนี่ยครับก็ยังมาสร้างที่ เมืองไทยเลยเห็นไหมครับแต่ว่าสร้างแล้วอาจจะตึกพังไปหน่อยนะครับที่ตึกสตง แต่ยังไงก็ตาม ที่นี่ก็ไม่ให้ต่างชาติมาทำหากินอย่างที่บ้านเราครับ บ้านเราน่าคิดใหม่นะครับมีขายของด้วยครับนี่อันนี้มาจากเมืองไทยนะครับ นี่ นี่ขายของด้วยครับ สถานีตรงกวาดแล้วถึงแล้ว